สวัสดีครับ พบพ้อกับผมยวนไทบ้านโคกนะครับเนาะ มายามเบ็ดกู้เบ็ดยามมื้อเช้าครับ นำเสนอวิถีชีวิตคนชนบทหาอยู่หากินตามฤดูกาลนะครับเนาะ เมื่อคืนนี้ผมก็มาครับ แต่ฝนตกหายบ่ได้เนาะ ก็บ่ม่านครับเมื่อคืนนี้ครับ ม่านปลาคอน้อยตัวเดียวนะครับเนาะไปครับเช้านี้ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับ กู้เบ็ดมาสามลังนะครับเหี้ยว หลุดครับหลุดลังนึง อันนี้ของน้องเขาเนาะ ตุบผลงานตุบ โอ้ตัวใหญ่เนาะ ตุ่มหาล่างในตัวหนึ่งตัวใหญ่อยู่ <laughs> เจ้าของผลงาน ไปกู้เบ็ดกันต่อจ้ะลุ้นเบ็ดกันต่อครับ กู้มาฟรีล่างมาโดนจากล่างครับมือเนาะ ล่างนี้เนาะล่างนี้ตึงอยู่ สายสายตึงอยู่ สายตึงอยู่เด้ สายตึงอยู่ โอ้นี่เอียน โดนเอียนแล้วครับ เอียนเอียนเอียน เอียน โอ้ ฮะ ตายแล้ว เออ อ่าครับเต็มแรกแหกมัน ลุ้นกันต่อครับ กูเบ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะ น้องเขาใส่ตุ้มเนาะมันไหวเนาะยกยกยกแล้วก็ไป ไปบ้านแต่เฮิงแล้วครับ มันแดดนอกแล้ว ไปครับไปเบิ้งห้องงานบ้านพุ่นกันครับ กลับมาบ้านแล้วเนาะ ผลงาน มื้อนี้ครับ เมื่อคืนนี้บ่ได้จักโตเลยครับ เมื่อคืนนี้ได้ปลาคอนิดตัวเดียว ในห้องงานเช้านี้ครับหลุดไล่นะครับ ก็มีผลงานให้ได้เบิ่งกันอยู่เนาะ จักห่างนะ เจ็ดเจ็ดห่างครับเอียนอ่าก็เขาได้กับเขาครับ เบิ่งซ้ายอีสองร้อยปอนด์นั่นไหมเนาะนี่ ความแรงของเขาอะดึงเรือน้อยเดียวน้อยคาดนี่ไม่ เปลี่ยนซ้ายไหม เข้าดินแห้งเนาะเปลี่ยนเวลากินเบ็ดอะ ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คือเอี้ยมลาหาจากกันเลยนะครับผมยวน ไทบ้านโคกสวัสดีครับ บรรยากาศมื้อเช้า บนเขาให้เบิ่งนะครับ